สวัสดียามเช้าๆนะคะมื้อนี้พี่น้องนะคะมื้อนี้คุณย่าพาพี่น้องมาเก็บหมากสาลีนะคะพอเก็บแล้วนะคะพี่น้องเบิ่งเด้นะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ข้าวเหนียว แล้วก็อยู่ในร่องนะคะ คุณย่าก็กำลังสิตัดต้นสาลีนะคะ ต้นหมากสาลีก็เลยปลูกนี่เห็นปะ มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ คุณย่ากาไว้อยู่ตรงนี้ นะคะ เมื่อคืนนะคะ ก็เลยทำการปลูกร่องเบิงร่องหนึ่งนะคะ ปล่อยน้ำเข้าไปแล้วค่ะปลูกร่อง นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ปลูกตามร่องจังซี่นะคะ นี่ ซื่นซะแล้ว เห็นบ่นะคะ เมื่อพี่น้องแห้งหมดแล้วมักสลีนะคะ ข้าวโพด เห็นบ่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเพราะว่าร่องตรงนี้คุณย่าจะบ่ยกใหม่นะคะกสิตัดต้นข้าวโพดนะคะ ออกแล้วเรียบร้อยก็ สิเป็น ต้นพริกและก็ต้น มะเขือเทศนะคะ มันเนี่ย ต้นสลีงามค่ะ ผู้ใดนะคะ ต้องการอยากได้ต้นข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขายนะคะ อยู่นี่ขายมักสลีก็ขายนะคะ ต้นก็ขายนะคะ ต้นข้าวโพดร้อยละ70 บาท เขาเจ้าขายกันอยู่ต้นละบาท แต่ว่าคุณยาบ่ขายดอกต้นละบาท ขายต้นละ70 ตังค์นะคะ งามงามพี่น้องปลอดสารพิษอีกนะคะบ่ได้ใส่ยาเลยเบิงเบิงเบิงใบนะคะ ข้าวโพดอยู่นี่บ่มียานะคะ เห็นบ่ บื้อ งามนะคะ พี่น้องงาม งามคัก หลายนะคะ แต่ว่าสิทยอยเก็บไปนะคะ มือละหน่อย ปลูก นี่เข้าไปน้ำแล้วก็ ตัดต้นข้าวโพดกับพอดีต้นอันนี้ติดนะคะ ต้น มะเขือเทศติดนะคะ เป็นโฮมบังแดดให้ และคุณย่ากสิปลูกกันมะเขือเทศใส่นะคะร่องนี้ก็คือกันนะคะ ทุกร่อง ปลูกมะเขือเทศใส่ พริกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นะคะพริกมื้อนี้ก็สิเก็บคือกันนะคะ ผู้ใดต้องการอยากได้บักนี้พี่น้องมา สลีนะคะ งามคักแต่ละฝักนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวสีขาว แต่ว่าโซนทั้งอีกล็อกหนึงเป็นข้าวเหนียวลูกผสมนะคะ เป็นข้าวเหนียวลูกผสม สีม่วงขาว งามคัก เดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวจังมา เดี๋ยวคุณยาสิทายให้เบิงพริกนะคะ และก็สิทายให้เบิงเวลาเก็บข้าวโพดเนาะ ค่ะพี่น้องมาเก็บข้าวโพดกันนะคะ แต่ว่า <laughs> มันบ่มีขากล้องพี่น้องจักหน่อยเนาะมันเป็นอีหยังที่อยากลำบากจักหน่อยอยู่นะคะ ข้าวโพดก็ กำลังแก่นะคะ เดี๋ยวคุณยาสิหาเก็บตัวที่มัน ข้าวโพดตัวนี้เป็นพันธุ์ ข้าวเหนียวขาวนะคะ แล้วก็สิมีอีกตัวหนึ่งนะคะ พี่น้องเป็นข้าวเหนียวลูกผสม เดี๋ยวมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้เก็บหรือบ่นะคะข้าวเหนียวลูกผสม หักยากด้วย เดี๋ยวชิมนี่เนาะ ข้าวโพดสดๆนะคะ อยู่สวนนี่ พริกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะคะ เก็บพริกนำเมื่อคืนนี้นะคะ คุณย่าปลูกกัน มะเขือเทศ ปลูกไปได้ร่องหนึ่ง ปวดหลังพี่น้อง แนวเวลาเฮา เฮ็ดงานหลายนะคะเฮาก้มลงจังซี่เนาะอายุเฮาหลายขึ้นนะคะ มันจะเฮ็ดให้เฮาปวดหลัง ปวดแบบแห้งๆเลยนะคะ ก็เลยเศร้า ต้นข้าวโพดด้วยพี่น้องผู้ใดต้องการอยากได้นะคะ ขายนะคะ ส่งถึงที่ มีบริการรับส่งถึงที่อีกเด้ ถ้าบ่มีรถมาเอานะคะ สั่งมาเลยนะคะ อยากได้จากพันต้น เขาเจ้าขายกันอยู่ ต้นละบาทนะคะ แต่ว่าคุณย่าบ่ขายต้นละบาท ขายวางต้นละ70 ตังค์นี่ก็พอเนาะนะคะ ร้อยละ70นะ เบิ่งในพี่น้องแต่ละฝัก หักสดๆเก็บสดๆเลยนะคะ ผู้ใดต้องการอยากได้มา ว้าว หาเลือกเอา ตัวที่มันแบบว่า นี่พี่น้อง โอ้นะคะ หลายคัก พริกนี่ แบบ หลายแบบแห้งๆเลยพี่น้องพริกนะคะ พริกหลายแบบแห้งๆแล้วก็ยังมีข้าวโพดกินดิบนะคะ ข้าวโพดกินดิบเนี่ยยังบ่เก็บ เก็บ ผู้ <laughs> เดี๋ยวสิเลาะ เก็บนะ อยู่สวนนี่สิบ่ใส่อัน สารเคมีพี่น้องสิบ่มียาฆ่าแมลงนะคะ สังเกตเบิ่งนะคะ ใบของข้าวโพดนี่ซอยโอ้ ซอยสังวาน นะคะ เบิ่งหญ้าอันนี้พี่น้องหลายคักนะคะ หญ้ากระดุมเงินกระดุมทองเพิ่นว่า หลายคัก เดี๋ยวคุณย่าขออนุญาต เก็บอันเอาหมากสาลีใส่ถางกระแป๋งซะก่อน นะคะ มันยากเนาะ ขากล้อง บ่มี เฮ็ดผู้เดียวเด้มันยากเด้พี่น้อง